ครับ นี่ก็คือโรงเรียนบ้านทุ่งมะกอกตำบลองค์พระอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับ นี่ก็พระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโร ผู้นำกลุ่มเสบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลก วันนี้ท่านกำลังเดินทางไปที่จังหวัดสุพรรณและไปที่โรงเรียนแห่งนี้ครับ เพื่อที่จะไปแจกข้าวสารอาหารแห้ง ให้กับเด็กผู้ยากไร้เด็กชาวเขาว่าอย่างนั้นเถอะครับ ไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนนี้นะครับ ถ้าท่านมีโอกาสท่านก็จะไปทุกๆที่นะครับ ในประเทศไทย ถ้ามีโอกาสท่านก็จะไปทุกๆที่นะครับ วันนี้พอดีเราก็ได้มีโอกาสมาที่นี่ ก็อยากให้ท่านได้ชมบรรยากาศ และก็ชมภาพ อันที่ประทับใจครับ แล้วก็จะได้ให้ท่านฟังเสียงพระอาจารย์ท่านมหามงคลด้วยครับ ก็ท่านวันนี้ท่านมายิ้มแย้มแจ่มใสครับ วันนี้มีความสุขมากครับ ลองชมภาพบรรยากาศได้เลยครับ
เดี๋ยวเราไปดู อาคารที่เราจะเลี้ยงเด็กอยู่ทางด้านหน้าตอนนี้ มาถึง คณะเสบียงบุญตอนนี้เราได้เดินทางมาถึง วัดโรงเรียนวัดทุ่งเนินมะกอกเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังเอา ของลงจากรถ มีวัตถุดิบที่จะมาทำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเลี้ยงนักเรียนประมาณสองร้อยห้าสิบคนวันนี้ตั้งแต่ ชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ไม่ร้อนเหรอไม่ ไปหลบเอ่อที่ร่มก่อนดีกว่าไหมอ่ะเดี๋ยว เวลาที่แจกแล้วค่อยออกมาเนาะ ไม่ต้องต่อไม่ต้องรีบก็ได้หรอกไปหลบที่ร่มก่อนเนาะ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาที่พร้อมแล้วเดี๋ยวจะเรียกออกมาเนาะ ฮะ
ฉันว่าสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ได้อ่ะ
การเด็กของหนูทนได้
อ๋อทนได้เหรอ อ๋อ ไหน คนไหนตัวตึงอ๋อนี่ตัวตึงเหรอเนี่ยฮะ
ไม่เลือกกินคน
อ๋อนี่ตัวตึงเห็นพอบอกว่านี่แบบว่าอันนี้แบบว่าดื้อมากเลยเนี่ย
ดูพี่
กินกันหมดหรือเปล่าเนาะวันนี้มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ชอบกินกุ้งไหม ชอบเหรอมีคนนำมาเลี้ยงบ่อยหรือเปล่าวะกุ้งอะหรอ ไม่ค่อยมีไม่มีเลย ไม่ไม่มีหรือว่ามีบ้าง ไม่มีเลยเนาะ <laughs> มีคนนำมาเลี้ยงบ่อยไหมอาหารนะหรอ ไม่ค่อยบ่อยเนาะ นานๆทีหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะตรงนี้น่าจะร้อนนะเนี่ยตรงเนี้ย ไปยืนรอที่ร่มก่อนก็ได้ลูก ไปยืนรอที่ร่มก่อนดีกว่าไหมอ่ะ เนาะร้อนเลยอ่ะ ไปรอที่ร่มก่อน ไปรอร่มก่อนก็ได้ได้ทุกคนอยู่แล้วลูกไป ร้อนเดี๋ยวไม่สบาย
ยายอยากกินกุ้งแต่ยายเดินไม่ไหว
เออ
นะ
ภูมิใจหนักหนา เกิดมาชาติหนึ่งชาตินี้ ภูมิใจหนักหนา เกิดมา
เออ
คู่บา
อันนี้
รมี
มายืนรอต่อกุ้งเลยเนาะ
นี่นัดเดี๋ยวแกเก็บกินก้างมาแล้วเนื้อให้เด็กเขากินไปเสียสละเดี๋ยวไปกินเพิ่ม
โอ้ยเด็กตัวเล็กนิดเดียวกินแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยคนละขา เอาคนละขาแล้วเนี่ย
เออ
อ่า